เอ่อไอ้วัดราชวิถีนะครับ ถ้าใครไม่เคยไปอยู่กรุงเทพเนาะไม่คุ้นกับสภาพกรุงเทพ จะรู้ว่า บ้านอยู่หน้าโรงพยาบาลราชวิถีไส้ติ่งแตกเนาะ ราชวิถีก็ไม่เอารามาก็ไม่เอาพระมงกุฎก็ไม่เอา เนาะต้องข้ามไปศรีราชก็ไม่เอาจุฬาก็ไม่เอาต้องข้ามไป นครปฐมต้องข้ามไป ราชบุรี ถึงนครปฐมนะนั่นคือที่พึ่งของเขาก็ เรื่องของภาระงานถ้าเราคิดว่ามันเป็น บุญมันก็เป็นบุญถ้าว่าเป็นบาปมันก็เป็นบาป เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ก็คือที่คุณเป็นบุญกุศล สำหรับบ้านเมือง นะครับเป็นสิ่งที่มัน เอ่อ ถ้าเกิดสมมติว่ามองในแง่ดี ถ้าทำ เอ่อความเข้าใจกับ งานได้นี้อาจจะยังคิด ต่างออกไปแต่พอถึงจุดหนึ่งครับ คุณจะกลับมาสู่ที่เดิมพอถึงวัยเกษียณผมจะอยู่ในส่วนนั้นเพราะว่าผมก็เคย คิดเห็นแก่ตัวมาก่อนนะครับนะ ก็คือว่าการที่มาที่หาความเอื้ออาทรต่อกัน นะครับเราทะเลาะเบาะแว้งกันได้แต่ องค์กรเราก็เดินมันทนพิษยาแรงๆไม่ได้มันจำเป็นจะต้อง ค่อยๆแก้ไปทีละส่วนนะครับนะก็อยากจะให้ทุกท่านได้ มีความมั่นใจว่าผู้บริหารนั้น มองเห็นปัญหาเราพยายามแก้ปัญหาตลอดตลอดเวลาเพราะนั้นก็จะเห็นว่าในช่วงปีที่ผ่านมามีความก้าวหน้าหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะไอ้ เริ่มไม่ทำงานแล้ว นะอันนี้คือวิสัยทัศน์นะ คนที่คิดว่าร่ำรวยที่สุดในประเทศนะก็ยังคิดว่าเขาไม่ใช่คนเก่ง เขารู้จักใช้คนเก่งเพราะฉะนั้นผู้บริหารไม่ต้องเก่งแต่ใช้คนเก่งก็พอนะ ก็คือคนที่ วิกลจริตนะก็คือนะ insanity นะครับนะกาเพราะว่า มีมือถือแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นตอนนี้สวิตเซอร์แลนด์กำลังจะแย่เพราะว่าขายนาฬิกาไม่ออกนี่คือสิ่งที่ต้องเรียนรู้แล้วสุดท้ายก็คือนี่คือ เงินไม่ใช่เงินกงเต็กนะ นี่คือเงินของโครนนะ Norwegian นะ มีแนวโน้มจะเลิกใช้ธนบัตรแล้วนะต่อเสียเวลาไปนั่งเขียนถ้าสามารถจะเอาคอมพิวเตอร์มาได้เพราะฉะนั้นสมุดพวกคุณเนี่ยนะเคยเอามือจดไหม ไม่จดเนาะเราไว้ใจคอมพิวเตอร์ นะห้องสมุดจะไม่มีวารสารอะไรทั้งสิ้นนะแม้แต่เที่ยวรอบโลกออนไลน์ก็เป็นดิจิตอลหมดแล้วทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะห้องสมุดจะไม่มีอะไรอยู่ที่ไหนล่ะมันยากเกินไปเดี๋ยวผมจะข้ามไปแล้วกันนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็คือว่า frequency นะ radio frequency อ่ะ ไอ ดี ไอ ดี คือบัตรประชาชน อาร์ เอฟ ไอ ดี ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามเอาตรงนี้มาสแกนปุ๊บเนี่ยนะ นี่เอาตรงนี้มาสแกนมันจะให้ชื่อคนไข้ให้บอกชื่อยาชื่ออะไรหมดทุกอย่าง